สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันหยุดเนาะ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมเสื้อผ้าก็ใส่ชุดเดิมอยู่ ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัว ผมเผ้าอะไรก็ยังไม่ได้หวียังไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็จะมาบอกว่าวันนี้มารีวิว อ่า อะไรนะ อ่า <coughs> Electric Blanket หรือว่าผ้าปูที่นอนแบบไฟฟ้าเนาะที่ซื้อมาวันนั้นแล้วก็วันนี้ก็จะเอามาใส่มาลองใช้ดูของใหม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดกับอะไรสนุกๆที่แบบว่าเปื้อเปื้อเปิ่นเปิ่นหรืออะไรที่คุณยายหน้าใสจะเอาลงให้ดูเนาะจะได้แบบว่าเห็นกัน <coughs> ผ้าปูใหม่เนาะ ปูเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะก็มีปลั๊กไฟเสียบโอเคค่ะ ตรงนี้แล้วก็ชั้นแรกแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะลองเอาตัวที่สองค่ะมามาใส่ดูเนาะ ตัวที่เป็นตัวนี้ที่เป็นขนสัตว์นิ่มๆเนาะ อยากจะลองดูว่ามันจะนิ่มแค่ไหน มันจะเป็นยังไงเนี่ย ทางไหนคือทางไหนเนาะก็ดูจะใส่ง่ายๆดีนะคะเนาะอู้จะนิ่มดี แต่ก็ดีนะคะที่มันเป็น ยืดยืดง่ายๆ สวมใส่เลยเหมือนปลอกหมอนนะคะ โอ้ ว้าว นิ่มค่ะนิ่มมากเลยอะ คงนอนไม่อยากจะตื่นแล้วมั้ง เนาะ แต่ก็ไม่ใช้แค่นี้หรอกค่ะเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาผ้าปูที่นอนมากบไปอีก ไม่งั้นมันจะเลอะง่ายเนาะ เออ นี่ค่ะ เกา พอไปอีกทีนึง เวลาทำความสะอาดเองเนี่ย ซักไอ้ตัวนี้ จะได้นานๆซักทีเนาะ มันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยไม่ถูกทางอีกแล้ว ขนาดว่าผ้าไอ ผ้าปูที่นอนนะคะแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะคะเนี่ยเขาเย็บมุมเย็บอะไรมาแล้วเนาะ ยังทำช้าอยู่ โอ้ เนี่ยจะไปทำงาน ลงลงโรงแรมกับเขาได้ไงปูเตียงปูเติงอะไร ยังไม่เป็นเลย เตียงตัวเองยังไม่เคยปูมันเรียบร้อยเลย เนาะไปเออ ไปตลาด กลับมาแล้วก็ทำโน่นทำนี่ เนี่ยหลังจากตัวนี้ละค่ะ ถึงจะได้โอกาส อ่า สำหรับร่างกายตัวเองเนาะ วันนี้เป็นวันที่ <laughs> ได้เปิดโฉมห้องนอนเนาะ เปิดบ้านเปิดห้องนอนของคุณยายนะคะ หมอน หมอนคุณสานะคะ คุณสาก็ ห่มหมอนไอ้นี่ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่ง ยาย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตา นะ และนี่ก็เป็นฝั่งตาค่ะเพราะว่า ขาแกก็ไม่ค่อยจะดีก็เลยได้เอามา โอเค ผ้าห่ม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเปลี่ยน คือ ไม่ค่อยจะแบบเรียบร้อยเท่าไหร่หรอกนะ ผ้าห่มผ้าอะไรก็ เพราะ <coughs> ผ้าคลุมเตียงก็ บางทีก็ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง ถ้างานยุ่งๆก็เป็นเดือนครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะได้เวลา ทำความสะอาดร่างกายมั่งละ คุณยายก็จะไป อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วเนาะ เพราะว่าชุดนี้ก็ตั้งแต่เช้าแล้ว กินข้าว <coughs> เที่ยงแล้วก็มาทำตรงนี้เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามคุณยายด้วยนะคะเพราะว่าวันนั้นไปซื้อของมาก็ ก็ยังไม่มีเวลาได้เปลี่ยนเนาะวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยน ให้ดู โละทิ้งของเก่าเนาะ เอาของใหม่ใส่กับชีวิตเพื่ออะไรจะดีขึ้น เพื่อ สุขภาพจิตหรือว่า พลานามัยอะไรจะดีขึ้นเนาะเพื่อสุขภาพและร่างกายเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะคะ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย